ครอว์ฟอร์ด เมินเทอร์แมน และแดนนี่กาเซีย โดยล่าสุดนั้นเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด แชมป์โลกหนึ่งเดียวในรุ่นเวลเทอร์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ได้ออกมาเปิดเผย ถึงข่าวคราวที่ว่า สอง อดีตแชมป์โลกอย่าง Keith Thurman กับแดนนี่กาเซีย ต้องการที่จะเปิดศึกกับเขา แต่ล่าสุดนั้นก็โดนเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด ปฏิเสธอย่างทันควัน ด้วยเหตุผลที่ต้องเท้าความกันไป ในสมัยช่วง peak ๆของทาง Keith Thurman และแดนนี่กาเซีย ที่พวกเขานั้นเคยเมินทางด้านเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดมาแล้ว โดยเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะบอกอะไรนะ แดนนี่กาเซียกับ Keith Thurman จะไม่มีวันได้ชกกับ the best ของรุ่นนี้หรอก และ the best ที่ว่าก็คือตัวผมนี่แหละ พวกคุณยังจำกันได้ไหมว่า พวกคุณสองคนนั่นเคยเมินใส่ผม สมัยที่ผมเรียกร้อง อยากจะชกกับพวกคุณ มาในตอนนี้ทำเป็นอยากชกกับผมซะงั้น เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด แชมป์โลกหนึ่งเดียวในรุ่นเวลเทอร์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์กล่าวนั่นเอง